สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะนำเสนอผลการแข่งขันแบดมินตันรายการ BWF World Tour Final 2025 รอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้าย เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มืออันดับ 8 ของโลก ลงทำการแข่งขันกับฮานยี่ มืออันดับ 5 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการจากประเทศจีน ซึ่งใครชนะจะเข้ารอบรองชนะเลิศทันที ผลการแข่งขันเมรัชนก เอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 21-10 ทำให้เมรัชนกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพาน คู่มืออันดับ 3 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 1 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับเจียงเจิ้งปัง จับคู่กับเวยยาซิน คู่มืออันดับ 2 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 4 ของรายการจากประเทศจีน ผลการแข่งขัน คู่ของบาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศราแพ้ไป 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 10-21 12-21 ตกรอบแบ่งกลุ่ม ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสาร มืออันดับ 2 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 1 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับแอนเดรส แอนทอนเซน มืออันดับ 3 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 4 ของรายการจากประเทศเดนมาร์ก ซึ่งใครชนะจะเข้ารอบรองชนะเลิศ ผลการแข่งขันต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่วิวกุลวุฒิจะชนะไปแบบสนุก 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-15 18-21 และ 21-13 วิวกุลวุฒิผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศสำหรับผลคู่อื่นที่น่าสนใจ ประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยอง มืออันดับ 1 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 1 ของรายการ ชนะอากาเนะยามากุชิ มืออันดับ 3 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 4 ของรายการ 2-1 เกม 14-21 21-5 และ 21-14 ปรูตีกุเซมาวาดานีมืออันดับ 7 ของโลกชนะโทโมกะมิยาซากิ มืออันดับ 9 ของโลก 2-0 เกม 21-17 21-9 ประเภทคู่ผสม เฟื่องยานเจอจับคู่กับฮวงตงปิง คู่มืออันดับ 1 ของโลก และเป็นคู่มืออันดับ 2 ของรายการชนะเฉินตังเกียจับคู่กับโตอีเวยคู่มืออันดับ 4 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการ 2-0 เกม 21-18 26-24 จาฟา ฮินดายาตุลลา จับคู่กับเฟลิซา อันเบอร์ตา นาธาเนียน ปาซาลิบู คู่มืออันดับ 10 ของโลก ชนะโกสุนหวด จับคู่กับเชวอนเจมิไล 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 21-17 ประเภทชายเดี่ยว ชียู่ฉี มืออันดับ 1 ของโลก ชนะโกไดนาราโอกะ มืออันดับ 9 ของโลก 2-0 เกม 21-9 21-11 คริสเตอร์โปปอฟ มืออันดับ 8 ของโลก ชนะโจนาธานคริสตี้ มืออันดับ 5 ของโลก 2-1 เกม 18-21 21-16 และ 21-13 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ